ผมสวัสดีครับ คุณลุงคุณป้านะครับ คุณอาคุณน้าทั้งหลายนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกที่ชอบสะสม พระเครื่องนะครับ อย่างโดยเฉพาะพระสมเด็จพระเนื้อผงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับนำ พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับ หรือว่าหลังตาโล่นะครับ เอามาให้ทุกคนได้ชมกันบ้างครับผม ซึ่งพระสมเด็จตาโล่นี้นะฮะ จากที่ผมสังเกตนะครับ ที่เวลาเราไป บ้านเพื่อนนะครับ คือมีบ้านเพื่อนอยู่หลายคนนะครับ ที่เป็นบ้านแบบชั้นเดียว หรือว่าเป็นบ้านแบบกึ่งตึกกึ่งไม้อะครับ แล้วก็จะมีหิ้งพระที่อยู่ข้างล่างก็มีนะครับ อยู่ด้านบนบ้านก็มี แบบเป็นที่เป็นห้องก็มีนะครับพระเครื่องมีห้องพระก็มีนะครับ หรือเป็นแบบว่าเป็นที่บูชาพระ แบบที่เป็นห้องโถงก็มีนะครับ ซึ่งเรามีโอกาสได้ไปเห็นพระ อะไรพวกนี้ฮะตอนที่เราตอนเด็กๆนะเราก็ไปไหว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่เขาก็ ชอบให้ดูหิ้งพระแล้วก็จะได้เห็นพระ ที่มีตาโล่อย่างเงี้ยฮะตาหลังแผ่นดินอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งผมคิดว่า ตอนนั้นที่ผมเห็นนะว่าแปลกดีอ่ะ แสดงว่า คือเขามีการประทับตาข้างหลังใช่ป่ะน่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรที่แบบ เจาะจงว่าพระสร้างที่ไหนใช่ไหมฮะ เพราะผมก็เห็นแบบว่าพระบางรุ่นจะบอกว่ามีเขียนยันก็มีนะฮะที่มีปั๊มตายัน หรือไม่ก็มีแบบเป็นตาที่ระบุว่าเป็นวัดไหนสร้างด้วย วาระโอกาสใดนะครับ อย่างพระสมเด็จตาโล่เนี่ยผมเห็นเกือบทุกบ้านนะ ที่ว่าผมได้มีโอกาสได้เห็นเนี่ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยตอนแรกไม่รู้เว้ยเป็นพระเก๊เว้ย คือคำว่าพระเก๊ในหัวเราจะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่า อย่างรุ่นผมนะครับคนที่เล่นพระเครื่องเนี่ยจะมีน้อยมากนะครับก็คือ ตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ย ทุกคนที่เขาอยู่ในบ้านกันเนี่ยเขาจะ เป็นพวกทำงานอย่างอื่นนะฮะเป็นโรงกลึงมั่งเป็นขายข้าวแกง เย็บผ้า ทำซ่อมรองเท้าหรือบางคนก็ไปทำงานขายของในห้างทำงานออฟฟิศอะไรที่แบบพวกโรงงานทอผ้าพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นแบบนักเลงพระครับที่เขามีพระเต็มคอเลยนะ คือคนที่ไม่ค่อยมีงานทำนะสมัยก่อนผมเด็กๆผมเล่นเนี่ย นั่นก็เลยบอกว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยเห็นพระเก๊ครับอย่างนักเลงพระเนี่ยเขาก็ ถามว่ามีพระเก๊ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในวงการไงประเด็นแต่ว่าแค่บอกให้ฟังว่า พระลักษณะอย่างเงี้ยเราเห็นอยู่เกือบทุกบ้านนะ เข้าใจไหมฮะก็คือพระคือบ้านเพื่อนผมบางคนเนี่ยอยู่แถวฝั่งธนซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็เห็นมาแบบแถวแถวพวกอ้อมอะไรนะแถวพวกอะไรนะ ศิริราชนะครับ จำไม่ได้หลังศิริราชอะไรที่ว่า ผมก็ยังไม่ค่อยถูกนะ แยกไฟชงไฟฉายอะไรตรงทองหล่อพวกเนี้ยฮะช่างอะไรวัดบ้านช่างหล่ออะไรประมาณเนี้ย ก็เห็นพระแบบเนี้ยเยอะเหมือนกันแต่ว่า บางองค์ก็เนื้อไม่เป็นแบบนี้นะ แต่มีเนื้อแบบเนี้ยเยอะอยู่เนื้อแบบลักษณะแบบเนี้ยเคยเห็นอยู่หลายๆองค์นะฮะ แต่ว่าเนื้อเก่าดีโดยไม่ต้องมาแบบบอกว่าเฮ้ยเก่าไม่เก่าแบบแต่ดูว่าเนื้อเก่า แล้วข้างหลังก็จะมีตาโล่อย่างเงี้ยแต่ผมสังเกตว่าไอ้ตรงโล่หรือว่าตาแผ่นดินเนี่ย มันจะมีลักษณะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ เหมือนกับว่าทำคนละทีนะที่ผมเห็นหรือว่า ไอ้ตัวบล็อกที่ว่าปั๊มเนี่ยอาจจะมีอยู่หลายตัว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <coughs> ใช่ไหมฮะคือนี่เล่าให้ฟังนะตอนที่ว่าผมเห็นพระองค์นี้นะ แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยผมเห็นในหนังสือพิมพ์หรือว่าหนังสืออะไรต่างๆเขาก็มีลงกันเรื่องนี้เยอะอย่างเช่นว่า เป็นของผู้สมัครลงสสอยู่คนหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจเอกชาเนี่ยสักอย่างเนี่ยฮะแล้วก็ เป็นของปู่นาควัดระฆังนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเป็นของวัดโพเปล่าฮะ ชื่อว่าของปู่นาคเหมือนกันนะครับที่ว่ามีตาอันนี้อยู่นะครับ ก็ผมก็พอทราบอยู่ประมาณแค่นี้นะที่ว่าเรานั่นน่ะแล้วก็อย่างหนึ่งคือจากความเชื่อที่ว่า คนที่เราไป เที่ยวบ้านในเขาเนี่ยเราเคยเห็นหิ้งพระบ่อยอะ เราเห็นพระอย่างเงี้ยเยอะ แต่ว่าพอเรามีโอกาสแบบว่าเล่นพวกของเก่านะครับแล้วก็ไปให้พวกบรรดาที่เขาชอบเล่นพระดูเขาบอกว่า ไอ้พระเก๊อย่าไปเล่นพวกเนี้ยเป็นพระแอบอ้างครับ แต่ใจผมก็ไม่เชื่อเพราะว่าไอ้เซียนพระไอ้พวกประเภทเนี้ย มันไม่เคยไปวัดระฆังฮะประเด็นคือ แม่งมันไม่รู้คือมันยังไม่รู้เลยครับว่าวัดระฆังอยู่ตรงไหนครับผม แต่ว่ามันบอกว่ามันรู้ว่าวัดระฆังของแท้เป็นยังไงอันนี้แม่งก็ เราก็เถียงมันไม่ได้เว้ยเฮ้ยจริงๆเพราะว่าเป็นยังไงวะวัดระฆังที่แท้จริง แต่ว่าแค่ว่ามันไม่เคยไปวัดระฆังอะครับ ก็เลยว่าอาจจะเป็นประมาณว่าเอางี้ดีกว่า เขาน่าจะรู้ว่าองค์ไหนที่ขายได้ราคาดี แต่องค์ไหนที่เอาไปแล้วขายไม่ค่อยได้หรือว่า ภาษาพวกเซียนพระเขาเรียกว่าอยู่ติดมือใช่ไหมอยู่ติดมือคือ อยู่กับโกงอะไรประมาณเนี้ยไม่ไปไหนครับ ก็เหมือนว่าพอเราไปหาความรู้จากเซียนพระประเภทที่เป็นอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้ความรู้ครับมันมักจะเสียพระดีๆไปนะ แต่องค์เนี้ยโชคดีที่มั่นใจว่า คือเราเคยเห็นแต่เด็กแล้วเราก็เห็นพวกคนที่เขาไม่ได้ซื้อขายพระเครื่องใช่ไหมฮะคือเขาไม่รู้จะไปเอาไหมแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ได้จากการทำบุญแล้วก็อะไรพวกนี้ครับเยอะ ก็เลยว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเล่าสู่กันฟังว่าคนไหนมี อย่างนี้เก็บไว้นะแต่ถามว่ามีเก๊ไหมผมก็คิดว่าน่าจะมีเก๊เหมือนกันเพราะว่า พระถ้าเกิดว่าพระที่ผมบอกอย่างนี้นะครับถ้ามีเกือบทุกบ้านแสดงว่า น่าจะเป็นพระยอดนิยมเหมือนกันนะในสมัยนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า คือเขามีพระสมเด็จอาจจะโอเคว่าองค์นี้น่าจะมีกันทุกคนน่ะ แล้วก็มีความเก่าโยงไปถึง สมเด็จวัดระฆังได้คิดว่านะอ่ะโอ้ยเมื่อกี้ ตอนที่พลิกตรงนี้เห็นตรงคอมีรอยย่นนิดนึงฮะ ขอส่องจัดนิดนึงนะครับผม เห็นไหมฮะ รอยย่นตรงนี้ฮะ สักนิดนึงสักนิดนึงโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ก็พูดไปก่อนนะครับพระสำหรับพระสมเด็จ ตาโล่ซึ่งตอนเด็กผมเข้าใจว่าตรงนี้เป็นตาแผ่นดินเพราะว่า น่าจะคล้ายๆกับ เหรียญสตางค์ พวกเหรียญสลึงนะฮะสมัยตอนผมเด็กๆอ่ะจะมีอยู่เหรียญสตางค์อยู่เหรียญหนึ่ง หรือเปล่าวะหรือว่าเหรียญบาทไม่รู้แหละที่มีอย่างเงี้ยฮะตาอย่างเงี้ย ผมก็เลยว่าเฮ้ยเหมือนนี่เหรียญว่ะ แล้วก็เลย พอผมถ้าเกิดผมไปเจอบ้านไหนแล้วแบบเนื้อประมาณนี้นะเนื้อประมาณนี้แล้วก็ พิมพ์แบบอย่างเงี้ยผมก็จะซื้อเก็บไว้นะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะขายนะถ้าไม่อยากขายก็ไม่เป็นไร เนี่ย ว่าน่าจะมี ประสบการณ์ดีเหมือนกันฮะพระสมเด็จ หลังตาโล่ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะดูๆแล้วก็ไม่น่าจะเก๊นะอันเนี้ยแต่ก็ต้องระวังไว้ให้ดีน่าจะมีเก๊ หลังๆหรือว่าก่อนจริงๆผมเคยเห็นเหมือนกับแปลกๆนะมีอยู่หลายๆครั้งที่ผมเห็นแบบว่าเฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะ ก็คิดว่าน่าจะมีคนนี่ไม่ประสงค์ดีอะที่ทำปลอมขึ้นมาด้วยก็เลยว่าเหมือนกับว่าพอคนเห็นปลอมๆชินตาเยอะๆเขาก็ตีแม่งเก๊หมดเลยฮะเหมือนกับว่าเอาง่ายว่าขี้เกียจคิดขี้เกียจจำนะฮะว่าอันไหนพิมพ์ยังไงเพราะว่าถ้าเราจะเล่นสมเด็จตาโล่ก็ต้องมานั่งจำพิมพ์อย่างเงี้ยว่าไอ้ตรงนี้นะมันกระดกขึ้นนะไอ้ตรงนี้มัน เป็นอย่างงู้นอย่างงี้เอาต้องจำมาอีก แล้วจำไปทำไมฮะจำไปองค์นึงก็ไม่กี่บาทนะอย่างเงี้ยผมเห็นเขาเล่นกันเมื่อตอนสมัยก่อนที่เขาแบบขนาดเขาดังๆกันนะฮะองค์นี้นี่เขาพยายามยัดให้หลวงปู่นาควัดคลังตอนแรกก็คือไม่ได้ยัดหรอกก็คือเป็นเรื่องจริงแหละแต่เขาไม่ยอมรับกันมั่งอะไรมั่งนะฮะ ผมว่าเห็นเต็มที่ก็ 1,500 2,000 เนี่ยยืนๆแล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่ายัดไม่เข้าคือ ไอ้คนที่ปล่อย 1,500 2,000 เนี่ยนั่นคือต้องระดับเป็นเซียนตู้นะฮะเป็นแบบที่ว่ายืนอยู่ในห้างอ่ะที่อยู่ในตู้อ่ะ ไอ้พวกนั้นถึงขายได้ 1,500 2,000 นะ ส่วนไอ้ข้างนอกที่เป็นลุงแก่ๆมานั่งแขวนพระเอามาขายกันเนี่ย200 300นี่ก็อยู่ฮะเนี่ยผมบอกเลย ก็บอกว่ามันก็ไม่น่าจะเพราะว่าพิมพ์ก็ไม่เหมือน เดี๋ยวดูคล้ายก็เหมือนกับพิมพ์วัดอินทร์กันนะ สมเด็จวัดอินทร์ก็ได้คล้ายอย่างเงี้ยฮะ ก็คือดูแบบ บอกไม่ถูกก็ดูอย่างเงี้ย จะว่าไม่ปาณีตเดี๋ยวก็หาว่า ดูศิลปะไม่เป็นนะฮะก็ในฐานะที่เป็นแบบคนอยู่ยุคกลางๆนะฮะยุค ยืนอยู่ระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่เนี่ยก็ว่ายังพิมพ์ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าโอเค ถือว่ามีความอ่อนช้อยอะไรในด้านศิลปะอันเนี้ยโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่า มีความประณีตแบบว่าหุยต้องมี จีวรผ้าตรงนี้ฐานสิงห์นี่ต้องงอนเลยนะตรงนี้ต้องคมแบบเป็นเส้น เส้นเหมือนกับเส้นด้าย ตรงฐานเขียงนี่ต้องแบบนุ่มเลยตรงเบาะนั่งนี่ก็ต้องแบบเบาะรองนั่งนี่ต้องแบบอ่อนไอ้พวกนี้ แล้วก็ไอ้ตรงเส้นที่ต้องบางเฉียบนะฮะเส้นใต้เตือกต่างเนี่ย พระองค์นี้ไม่เข้าตรงที่บอกเลยนะครับแต่ว่ามีเอกลักษณ์ของพระองค์นี้แล้วก็ดูโดยรวมก็ดูสง่าแล้วสวย นะครับ แล้วก็ตรงเนื้อเนี่ย ตรงเนื้อที่ผมว่าเป็นเนื้อปูนาคก็คือเนื้อโซน ของสายวัดระฆังครับอันนี้มันน่าจะ ชัวร์ๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็น ยุคต้นๆด้วยเพราะว่าถ้าเป็นหลวงปู่นาคยุคหลังๆเนี่ยเนื้อจะเราจะเริ่มเห็นแล้วความเปลี่ยนแปลงของการพัฒนาเนื้อนะครับจะเป็นอีกแบบนึง ที่ว่าผมไม่เคยเห็นนะ ถ้าเป็นหลวงปู่นาคที่ทำแท้ๆนี่ผมมีอยู่หลายองค์อยู่เหมือนกันเดี๋ยววันหลังผมจะเอามาให้ชมดู นะครับ นี่ฮะก็ ความคมอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่างที่บอก นะครับสวยอยู่ประมาณหนึ่ง นะครับ นี่ฮะเส้นซุ้มเนี่ย ก็ถอดความเป็นวัดระฆังมาเลยฮะเห็นไหมฮะ เหมือนงาช้างเห็นไหมเหมือนงาช้างที่ว่าตรงนี้เป็นปลายงาช้างฮะแล้วก็ตรงนี้ก็หนาๆหน่อยนึงฮะ ตรงนี้ก็เป็นปลายงวงไอ้ปลายงาช้างใช่ไหมหนาๆลงมาหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็เส้นหน้าตักแล้วนะฮะอันนี้เส้นรองนั่งฮะ จำชื่อภาษาบาลีไม่ได้ฮะอันนี้เดี๋ยววันหลังคงจะต้องจำเอาไว้เพื่อให้เวลาคุยกับพี่ๆเราจะรู้สึกว่าเราหาความรู้มาให้นะครับ <laughs> แล้วก็ นะครับตรงวงแขนนี่ก็ดูแล้วก็รับกับตรงช่วงหน้าอกนะครับ ดูสูงโปร่งสง่านะฮะ เดี๋ยวถ้าดวงห่างเนี่ยผมก็นึกว่าเป็นรูปเจดีย์ เป็นรูปเจดีย์สมัยก่อนเห็นไหมฮะจะมีฐานอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบเกลี้ยงๆหน่อยนะฮะแล้วก็มียอดเจดีย์ขึ้นไปครับก็จากที่เราเห็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เส้นขอบบังคับพิมพ์ตัวนี้เนี่ย เหมือนกับว่าไม่มีขอบบังคับพิมพ์ครับตัดตรงไหนก็เป็นขอบเลย ใช่ไหมฮะหรือว่าผมดูผิดหรือว่ามีวะ หรือว่าอาจจะมีแต่ว่าไม่เห็นเดี๋ยวขอส่องแป๊บนึงนะครับ อ๋อมีอยู่ครับมีอยู่แต่ว่า ค่อนข้างตัดได้แบบชิดมากครับ ชิดกับเส้นไปเลยฮะเส้นของบังคับพิมพ์ครับ นี่ฮะก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าเนื้อถ้าจะเป็นวัดระฆังแบบที่ ว่าเก่าๆแล้วก็เนื้อสภาพโซนนี้นะ ก็ต้องให้เก่ากว่านี้ฮะหมายถึงว่าเนื้อนะโซนนี้นะมันจะคือในวัดระฆังจะมี เนื้อหลายโซนเพราะว่า เราต้องอ่าน หนังสือประวัติของพระพุทธจารย์โตให้เยอะๆหน่อย คือต้องลองคิดนะครับว่าพระพุทธจารย์โตเนี่ยอายุเท่าไหร่ แล้วเริ่มทำพระตอนไหนแล้ว การทำพระเนี่ยมีใครมาช่วยไหมหรือว่าทำด้วยท่านเอง แล้วพวกบรรดา กระบวนการการทำเนี่ย ท่านจะมีเวลาทำหรือเปล่า ในแต่ละวันเนี่ยคือกิจวัตรประจำวันของท่านทำอะไรบ้างอันนี้ฮะจะเป็นช่วยได้ มากเลยทีเดียวนะครับผม เนี่ยอย่างผมก็เลยคิดว่าอย่างปู่นาคเนี่ยท่านสร้างไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ท่านสร้างเองท่านตัดเองกดเองหรือเปล่าอันเนี้ย เพราะว่าคนสร้างไม่ใช่คนเดียวกันนี่มันก็ เปลี่ยนได้นะฮะพระเนี่ย ถนัดซ้ายถนัดขวาหยิบพระออกมาจาก หยิบพระมาจากพิมพ์เนี่ย มันก็จะเบี้ยวจะเฉคนละมุมนะ ที่ผมคิดอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรากลับเข้ามาด้านนี้ก่อนก็คือเราก็จะบอกว่า พระสมเด็จตาโล่เนี่ยน่าศึกษาแล้วก็สามารถมาต่อยอดได้นะครับ อย่างผมเห็นในคลิปที่มีอาจารย์ อยู่หลายคนก็พูดอยู่เรื่องที่สมเด็จตาโล่เนี่ยแล้วก็พักนี้ก็รู้สึกว่าพูดกันมาแรงอยู่พอสมควรนะ สมเด็จตาโล่เนี่ยเริ่มมีคนซื้อหากัน 3-4 พัน 5,000 ละ ผมว่าเดี๋ยวไม่นานถ้าเกิดว่า พอเขาซื้อไปเช่าไปแล้วเขาไปนั่ง วิเคราะห์นั่งศึกษากันโดยที่ไม่ใช่เหมือนกับว่าสมัยก่อนที่บอกว่าเฮ้ยเก๊ไม่มีใครกล้าซื้อฮะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจริงไม่จริงเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในมือไม่มีของอยู่ในมือไง แต่พอตอนนี้มีของอยู่ในมือแล้วก็มานั่งส่องมานั่งดูเฮ้ย มันก็ได้อยู่นะมันก็ว่า เฮ้ยไม่เก๊หรอกอย่างเงี้ยอย่างที่ผมมีอยู่เนี่ยผมก็เห็นมีตั้งแต่เด็กนะผมมีพิมพ์เล็กก็คือพิมพ์เหมือนเขาเรียกว่าพิมพ์พระคะแนนใช่ไหมแล้วก็ คุ้นๆว่าผมมีพิมพ์นางพญาด้วย จำไม่ได้อยู่ไหนเดี๋ยวหลังหาก่อน นะ นั่นแหละโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องเนื้อคร่าวๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ไปผมจะทำอีกคลิปขึ้นเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นคลิปซูมผิวพระนะครับ ด้วยกล้อง 200x ครับผม ตอนนี้ครับก็ให้ดูจาก กล้องมือถือรวมกับ รวมกับกล้องส่องพระขนาด 10x นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีผงเหมือนผงพุทธคุณ อยู่นะครับ เม็ดเล็กๆเนี่ยฮะ อยู่ตามพระพักตร์แล้วก็ตรงคราบที่บนผิวเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนที่บอกว่าถ้าไม่ใช่ตังอิ้วก็เป็นคราบน้ำอ้อย น้ำผึ้ง หรือไม่ก็ หลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกสงสัยอย่างหนึ่ง ผมไปอ่านพระสมเด็จ พระคัง100 ปีมาเขาบอกว่า มีลงขี้ผึ้งด้วยเหรอฮะลงสีผึ้งอ่ะ ทาเคลือบไว้ก็คิดว่าไม่รู้ว่าผึ้งเป็นการลงสีผึ้งทาขี้ผึ้งครั้งแรกหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเป็นสูตรโบราณ แล้วนอกจากสีผึ้งขี้ผึ้งแล้วเนี่ย ผมก็เคยได้ยินว่าเป็นอย่างอื่นด้วยนะที่ว่าลงเพื่อรักษาผิวพระเนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ยผมก็มาศึกษาอยู่ว่าเฮ้ยมันมีกี่แบบกี่สีนะไอ้ที่ลงสีพระเนี่ยอย่างนี้นะครับขอดูนี่ก่อนนะฮะก็น่าจะเป็นคราบ น้ำอ้อยคราบน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้เห็นไหมฮะที่สีน้ำตาลแดงๆเนี่ย ว่าจะเป็นคราบตังอิวนี่น่าจะไม่ค่อยใช้มั้งผมว่านะ ถ้าตังอิวนี่จะผุดขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆอะที่ผมเคยเห็นนะ แบบปุดเป่งขึ้นมาฮะเป็นเม็ด เป็นหยดเม็ดๆนะฮะ นี่ฮะแล้วตรงเห็นไหมฮะตรงเนี้ย ตรงซุ้มจะฉ่ำ แล้วก็จะมีเม็ดขาวเนี่ยอยู่ทุกอนูเห็นไหมฮะ ตรงผิวที่เปิดที่เราสัมผัสโดนบ่อยๆก็คือส่วนใหญ่จะเป็น จุดที่อยู่สูง ขององค์พระนะครับคือตรงซุ้มตรงพระพักตร์ นะครับหน้าอกตรงนี้ก็นูนขึ้นมานิดนึงนูนก็ถือว่าจัดว่านูนส่วนท้องนี่จะไม่ค่อยนูนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยู่จะต่ำกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ท้องจะลาดลงมาจะไม่เป็นคนที่ท้องป่องนะฮะ แล้วตรงส่วนหน้าแข้งนะครับแล้วก็ ฐานบางชั้นที่ น่าจะเป็นชั้น3ในพวกนี้ที่ว่าจะเริ่มนูนหนาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวซูมมาค้างเอาไว้ นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าซูมบางทีบางจุดเนี่ย ก็คล้ายวัดระฆังอยู่เหมือนกันนะฮะ รุ่นเก่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผิวพระนะครับจะเป็นขยุกขยุยอย่างเงี้ยครับเป็นเหมือนกับว่า ไม่เรียบฮะดูขรุขระแต่ว่า จะมีความนูนขึ้นมาที่ขรุขระเล็กน้อยครับไม่ได้ว่านูนออกมามากมายเห็นไหมฮะ นี่นะฮะแต่ว่าเอาวางพระสูงขึ้นไปฮะแล้วการซูมมันก็เลยไม่ได้ที่ ประมาณนี้ดีกว่าได้เห็นได้ชัดนะครับ แล้วตรงส่วนที่ซอกลึกเข้าไปนะครับก็นี่ฮะจะมีคราบน้ำตาลอย่างเงี้ยเกิดขึ้น เห็นไหมครับบางจุดก็มีแบบเป็นจุดๆอันนี้เนี่ยเป็นตังอิวนะหรือว่า เป็นตังอิวที่เหยขึ้นมาพร้อมดันตัวคราบ น้ำผึ้งหรือคราบสีผึ้งเนี่ยที่แห้งขึ้นมาด้วย เห็นไหมฮะ นี่ก็มีเห็นไหมฮะรอยราเล็กน้อยแต่ไม่ใช่ทำให้พระแตกนะ นี่ฮะ นิดหน่อยนิดหน่อย แล้วก็ เนี่ย เม็ดร่อนนะฮะเป็นหลุมๆบ้างนะครับเห็นไหมฮะเป็นหลุมๆมีเม็ดดำ มีการยุบตัวเห็นไหมฮะ ยุบตัวเป็นแบบ เหมือนกับลักษณะเหมือนกับ เหมือนฟองน้ำ นะฮะยุบตัวแบบมีความนุ่ม เหมือนฟองน้ำไอ้นี่รอยหดตัวเห็นตรงคอกับส่วนที่มีความลึกๆเห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วก็ตรงสัมผัสมากก็มีความฉ่ำแบบมีมิติของผิวลึกลงไปนะครับเหมือนพวกหินอ่อน ตรงนี้เกล็ดทะลุซุ้มด้วย แล้วก็มีคราบขาวนะฮะอันนี้ ต่อไปด้านข้างนะครับด้านข้างเก็บงานเนียนอยู่ฮะก็คือ เนื้อค่อนข้างที่จะ คล้ายๆเนื้อทรายฮะคล้ายๆเวลาที่เรากำลังก่อสร้างแล้วเราเอาทรายผสมปูนที่มีปริมาณของทรายมากกว่าปูนนะฮะ จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น เห็นไหมฮะ แต่ก็ มีการแต่งผิว อาจจะใช้นิ้วมือหรือว่าอะไรนี่ครับเกี่ยๆ เพื่อว่าลบรอยที่ว่าลบรอยคมหรือว่ารอยเนื้อหลุดเนื้อเกินออกมานะครับ คือตอนที่ตัดออกมาแล้วอาจจะมีบางส่วนที่มันติดมาครับก็เอานิ้วปาดเอานะฮะ อันนี้คาดคะเนเดาเอานะฮะไม่ได้เป็นคนสร้างนะครับ แต่คิดว่าถ้าเป็นเราที่ ตอนที่เราสร้างพระถ้าเกิดเจอปัญหาแบบตัดออกมาแล้วมีปูนบางอัน มาเกาะที่มีดมาเกาะที่ พระสมเด็จเราก็จะเอานิ้วปาดนะฮะนี่เป็นธรรมดานะครับตอนที่ถ้าเกิดเป็นเรานะฮะ เนื้อออกค่อนข้างเหลืองนะฮะเห็นไหมฮะ ต่อไปนะครับทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ เห็นไหมฮะ กดได้ลึกชัดเจนมากฮะตรงด้านหลังเนี่ยแบบเหมือนกับกดด้วยแรงมาก อาจจะต้องหาอะไรมาทับ มากดอีกทีนึงนะฮะเพราะว่ามือน่าจะไม่เข้าขนาดนี้ น่าจะเป็น ดูจากอันนี้แล้วผมว่าน่าจะเป็น ไม่ใช่ไม้ด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับ อะไรที่มีน้ำหนักก็ได้หลายอย่างนะเช่นว่า แผ่นไม่ใช่แผ่นต้องบอกว่าเป็นก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งแบบ หินมีดโกนก็ได้นะเอามากดอ่ะ ที่หนาๆหน่อยเอามากดเข้าไปดันเข้าไปให้แบบเนื้อพระติดเข้าไปอยู่ในบล็อกแม่พิมพ์ครับ หรือว่าจะเป็น อะไรก้อนทองเหลืองเหรออะไรก็ได้ฮะที่มีน้ำหนักหน่อยฮะกดดัดเข้าไปแน่นๆนะครับ ดูนะครับเข้าทุกจุดทุกเส้นเห็นไหมฮะ รายละเอียดเล็กน้อยเข้าหมด เห็นไหมฮะที่ว่าเป็นเส้นถี่ๆเป็นแบบตารางเหมือนบันไดเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยผมซูมให้อยู่ตรงกลางไง แล้วก็ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าชัดอยู่อันนี้น่าจะเป็นธรรมจักรเนาะตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นรูปธรรมจักร อันนี้ก็เป็นฉัตรเนาะแล้วก็ มงกุฎพระมงกุฎแล้วก็ฉัตรตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นพัด อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นพัดขึ้นมาด้วยนะครับ ด้านหลังก็มีปรากฏ รอยลานยิกๆนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่ทำยิ่งไงนะยิ่งทำให้พระดูแบบเก่าแล้วก็ดูเข้มขลังขึ้นไปอีก ตรงธรรมชาติด้านหลังนี่นะครับ นี่ฮะซูมให้ดูนะครับ ถ้าจะเล่นสมเด็จตาโล่นะฮะ เนื้ออย่างเงี้ยผมว่าบูชาได้ผมเห็นตั้งแต่เด็กเลย ถ้าของเก๊จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่ฮะเนื้อจะมีเห็นไหมฮะ ขาวอมเหลืองแล้วก็บางจุดก็ขาวบางจุดก็เข้มๆเดี๋ยวผมพยายามซูมแต่บังเอิญว่ากล้องผมเนี่ย ดันชอบไปจับตรง เลยนะ พระมงกุฎนะครับ ผมพยายามไม่เห็นตรงนี้เห็นไหมฮะสีขาวตรงกลางเนี่ยที่ มีบริเวณที่เป็นขาวๆจุ๊ๆเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะที่ผมพยายามซูมให้เห็นอยู่ที่มีเม็ดดำอยู่อ่ะนี่ฮะคือส่วนที่ผมว่าคือเนื้อแท้ของเขาครับ แต่ส่วนไอ้ตรงคาบเนี่ยน่าจะเป็น เพราะท่านอาจจะทาขี้ผึ้งหรือว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าเห็นพระแบบเนี้ยทุกองค์จะมีแบบนี้นะคือตั้งใจรักษาเนื้อผิวพระครับแต่ถ้าเกิดว่าทาไม่โดนหรือว่าอะไรเนี่ยจะเป็นพระจะเป็นสีนี้ครับซึ่งจะดูสวยเห็นไหมฮะเนื้อนวลๆสวยๆเนี่ย แต่พอลงสีผึ้งหรือลงอะไรทุกอย่างเนี่ย ก็ดูไม่ให้รอยต่างๆลายเส้นต่างๆดูแบบเข้มขึ้นไปเห็นไหมฮะ เนี่ยก็บอกว่าถ้าใครมีพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะเก็บได้อย่าไปสนใจว่าเก๊แท้ไหมฮะเก๊แท้สุดท้ายก็ขายไม่ได้ครับเพราะว่าคนที่ขายได้เขาก็ คนที่ขายได้คือขายได้ครับผม คนที่ขายไม่ได้มีพระแท้ไปก็ขายได้จริงแต่ราคาก็ไม่ได้ตามนั้นหรอกครับเพราะฉะนั้นก็เราสู้เก็บไว้บูชาเองดีกว่า เนี่ยอย่างองค์เนี้ยผมก็บูชาได้ นะครับ ส่วนจะบูชาดีหรือว่ายังไงนี่แล้วแต่คนนะฮะ ผมเคยทำคลิป ที่ผ่านมาผมเคยบอกว่า พระบางองค์เนี่ยจะถูกโฉลกกับคนบางคนไม่ได้ทุกคนนะ อย่างพระองค์เนี่ยอาจจะถูกโฉลกกับคนเกิดวันจันทร์อะไรอังคารหรือว่า พระของคนที่เกิด อะไรที่แบบคือเหมือนกับว่าแต่ละองค์จะมีเจ้าของหรือว่าคนที่บูชาแล้วเข้ากับพระองค์เนี้ย พระองค์นั้นๆเนี่ย ไม่ได้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเราเคยเห็นว่าสมเด็จพระระฆังบางคนใส่แล้วถูกยิงตายก็มีหรือบางคนถูกใส่ คือหรือว่าบางคนใส่แล้วแคล้วคลาดยิงไม่เข้ายิงไม่ออกก็มี ทั้งที่เป็นองค์เดียวกันนะก็บอกว่าอยู่ที่ถูกโฉลกกับใครนะครับพระเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้ว่าพระองค์ไหนถูกโฉลกกับเราครับ เราก็มีเอาไว้เยอะๆครับส่วนองค์ไหนที่ดูมีอาถรรพ์อย่างเช่นว่าเราบูชาแล้วเรารู้สึกว่าไม่ work ฝันร้ายหรือว่าดวงไม่ค่อยดีนะครับอันนั้นก็พยายามเก็บไว้ ให้ลึกๆนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับไปถวายวัดนะฮะถวายวัดให้พระท่านเอาไป ทำพิธีต่อแล้วไปแจกกับ ผู้ที่แบบใจบุญที่ ช่วยถวายเงินแบบสร้างนู่นสร้างนี่ไปดีกว่าครับเราก็จะได้บุญด้วยเพราะว่าบางองค์ผมว่าเจ้าของเก่าเขาอาจจะแบบอยากจะให้ พระสมเด็จองค์เนี้ยได้ไปตกทอดกับคนที่เขาแบบมีใจบุญสุนทานนะฮะคงไม่เหมาะกับ เอาไว้ตั้งอยู่ในบ้านเอาไว้แบบอยู่ในกล่อง เฉยๆเข้าใจไหมฮะหรือว่าอยู่ในตู้เซฟที่แบบว่าต่อไปนี้ก็ไม่มีใครได้เห็นแล้วหรือว่าเอาไปบูชาหรือว่าอะไรฮะก็คือเหมือนกับว่าก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเพื่อ ให้คนที่สร้างวัดไอ้พวกเนี้ยไปบูชาคุ้มครองคนสร้างวัด คนถวายสร้างนู่นสร้างนี่อาจจะดีกว่านะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่ายังไงก็มีพระเยอะก็ดีกว่าไม่มีพระนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็คลิปในส่วนของ พระสมเด็จหลังตาโล่หรือว่าหลังตาแผ่นดินนี่ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำ ตรงที่ว่าซูมเนื้อพระด้วยกล้อง 200x นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามชมคลิปผมมาตลอดนะครับขอบพระคุณมากจริงๆครับผม วันนี้นะครับขอลาท่านเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ